เห็ดโคนกระทะใหญ่ๆเลย ช่วงนี้หน้าเห็ดโคนเนาะบ่มีอย่างกินเนี่ยเป็นกระทะกระทะเนี่ยโอ้โหโอ้ ว้าวหม้อใหญ่ๆเลย ธรรมดาเลยเนาะ อาหารบ้านเฮา จีก็มีบ้านก็มี ตูมก็มีนี่ ว้าวนี่ แตะแตะเลยเนี่ยโอ้โหหอมจุ้ย ใส่กำก้อยเหรอ อร่อยหอมไป ว้าว เร่งไฟหน่อยเร่งไฟหน่อย เร่งไฟหน่อย โอ้ เดือดวุยๆหน่อยว้าว โอ้สุดยอดเลย หอมจุ้ย แกงเป็นกระทะกระทะใหญ่ๆเลย แกงแบบปลานีเลยเอา อิ่มสมาตะกี้เนาะ ซอมาแกง กินคนเดียวก็ว่าจะได้บ่ฮู้บ่มีใครมากินตัวบ่ฮู้
มีมีมี
มีบ่ อ้าวบ่จวนสักหน่อยมากินตัวอ่ะเนาะไผมาเอิ้นมาหั่นน่ะโอ้โธ่ ก็ว่าจะบ่มกินคนเดียวสักหน่อย โอ้ โอ้ย ขอบอกว่าต้องอร่อยอย่าบอกใคร น้ำเดือดแล้ว แกงใส่น้ำพริก จะข่ายจะคายใส่ห้าอย่างเงี้ยใส่ใบกำก้ออย่างเงี้ย โอเค แค่นั้นแหละ เห็ดดอยก็ออกเห็ดโคนก็ออก ขึ้นดอยก็ยักแข้งไว้ยักแข้งไว้ มันจริงนะมันมันไม่ใช่แตงเรียบ ยังแคทวอล์กสนามเด็กเล่นไม่ได้ จิกติ่นไว้ยันติ่นไว้ดีนะดอกยางเกือบดี
แกงล้ำล้ำเด้อ
โอ้ยลำก็จะกินคนเดียวบะลำก็จะกินคนเดียว <laughs> ลำแน่นอนอยู่แล้ว เดี๋ยวเร่งไฟก่อน เร่งไฟก่อน ข้างบ้านเป็นถ้าจะได้กลิ่นหอมเนาะ เอิ้นมา เอิ้นหน่อยที่ เดือดปุ๊ดๆเลยเดือดหม้อเลย ดูน้ำเข้มข้นมากเลยวู้ ขอบอกว่าสุดยอดอย่าบอกไผ่
นายลอง ลอง ลองชิมดูดิอร่อยไหม
โอ้จิ้มจิ้มก่อนจิ้มก่อน
ชิมหน่อยชิมหน่อยชิมหน่อย
ว้าย จิ้มน้ำเดือดเดือดนี่ละ โอ้โห โอ้ย
<laughs> สุดยอดเลยวะ
อร่อย อร่อยอย่าบอกใครเลย
สุดยอดเลยวะ
สุดยอดเลยคำว่าสุดยอดมันอยู่ปุ๊บอ่ะสุดยอดเลยวันเนี้ยสุดยอดแตะเลยโอ้โห
เออ เออ เออ
อืม
ไข่ตันไข่ต่ำน้ำพริกว่า
ทำเอง